พ่อมาอยู่ที่นี่ไง ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครูที่ลูกเตรียมพร้อม มากราบพ่อถือว่าพ่อเป็นครูเป็นบาของลูกของหลาน แต่ถ้าจะระลึกถึงไปก็ ผู้ที่เป็นครูของลูก คนแรกก็คือพ่อกับแม่นั่น ครูคนแรกของลูก สอนให้ลูกรู้จักพ่อแม่ วงศาคณาญาติพี่ป้านาอาพี่น้อง คือครูคนแรกของลูกคือพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เลิศประเสริฐ ที่เรารู้จักพ่อแม่ รู้จักพี่จากน้องวงศาคณาญาติ และมีความรู้สึกว่าเป็นหญิงเป็นชายเพราะว่าครู พ่อกับแม่เป็นแบบเป็นแผนให้ อย่างนั้นครูเอก ของโลกนี้ หรือที่เรียกว่า ครูเอก ของ วัฏฏะ เรียกตามสมมุติได้เลยว่าคือพ่อกับแม่ เป็นครูเอกของวัฏฏะในการเวียนว่ายตายเกิด ทำให้ลูกรู้จักว่านี่คือพ่อนี่คือแม่ ใครเป็นครูใครเป็นผู้สอนก็พ่อแม่นั่นแหละ แบบอย่างสอนอีกด้วยต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ทำให้ ลูกมีความรู้สึกว่า พ่อกับแม่เป็นครูหรือเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ที่มี อุปการะคุณบุญคุณที่ยิ่งใหญ่จนประมาณไม่ได้ พ่อแม่ก็ทำมาแบบไหน หญิงชาย แต่งงานกัน สมสู่อยู่กัน แล้วคลอดลูกออกมา พ่อแม่เป็นแบบอย่าง สอนอีกสอนแบบไหน สอนให้ลูกรู้จักพ่อแม่ รู้จักเคารพพ่อแม่ ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น พ่อกับแม่ก็เป็นครูเอกของลูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แม้พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น พ่อกับแม่ก็เป็นผู้สอนลูกตลอดไง สิ่งไหนควรไม่ควรนี่คือพ่อนี่คือแม่ นี่คือสิ่งที่สมควรทำและสิ่งนี้ไม่สมควรทำครูเอกของลูก ครูเอกของลูกก็คือพ่อกับแม่นั่นแหละ ลูกเอาแบบอย่างของพ่อแม่มาใช้ ลูกหญิงก็ต้องมีผัว แต่งงานแล้วก็มีลูกนี่แบบอย่าง ที่เป็นครูของวัฏฏะ ผู้เป็นผู้ชายก็ต้องมีเมียมีลูก สร้างฐานะครอบครัว ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งหญิงทั้งชาย สืบต่อเนื่องกันมาประมาณไม่ได้ว่า กี่ล้านล้านล้านปี เพราะตั้งแต่พุทธเจ้าองค์ปฐมอุบัติขึ้นแล้ว นานนับไม่ได้ ว่าเท่าไหร่ คือนานนับไม่ได้เลยว่าเท่าไหร่ เพราะว่าพระพุทธเจ้านี่ถ้านานนับ นับแล้วก็คือมากมายกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรก็แสดงว่านานนับประมาณไม่ได้ว่ากี่ ล้าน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 ปีไง จะบอกว่าเท่านั้นเท่านี้ล้านปีเป็นไปไม่ได้ จะบอกว่าเท่านั้นเท่านี้ล้านกัปอสงไขยมหากัปมหานั่นมหานี่มันมันก็ไม่ได้อีกลูก เพราะว่าพระพุทธเจ้าบัติขึ้นแล้วมากมายกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม ขนาดนั้นลูกนั้น และพวกเราเกิดนี่ ตระกูลของวัตตะ ใครคือ ผู้ที่บอกผู้ที่สอนเป็นครูก็คือพ่อกับแม่ พ่อกับแม่นี่ไม่ได้บอกสอนอะไรมากบอกสอนว่านี่คือพ่อนี่คือแม่ นี่คือลูก นี่คือพี่ป้าน้าอา พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวเป็นป้าเป็นลุงเป็นน้าเป็นอาก็แล้วแต่สมมุติแห่งประเทศชาตินั้นๆสมมุตินี้พ่อแม่เป็นครู สอนลูกสอน หลานต่อมา ครูคนที่สองพูดถึงครูคนที่หนึ่ง คือพ่อกับแม่ เป็นครูของวัฏฏะ ลูกก็ทำตาม ทำตามตลอด แต่งานมีครอบมีครัว แล้วก็ทำมาหากินเหมือนกับพ่อกับแม่ คุณครูคนที่สอง คือครูผู้ที่สอน สอนแบบไหน สอนให้รู้จักวิชาความรู้ ในประเทศนั้นๆครูผู้นี้เรียกว่าพ่อพิมพ์กับแม่พิมพ์ ครูผู้นี้ สอนอักขระ ภาษาตามประเทศชาตินั้นๆ แต่ประเทศไทยจึงเรียกว่าพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ สอนตั้งแต่กอไก่ตั้งแต่ประถม หรือตั้งแต่อนุบาล จนถึง รับปริญญาหรือชั้นขั้นด็อกเตอร์ ครูนี้ พ่อพิมพ์แม่พิมพ์นี้ เป็นครูที่ เรียกว่ามีอุปการะคุณ เป็นครู คนที่สอง รองมาจาก พ่อกับแม่ ครูพ่อกับแม่ดังที่พูดให้ฟัง ก็มีอุปการะคุณที่เลิศที่ประเสริฐเราทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นั้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรากราบไหว้พ่อแม่เทิดทูนประมาณไม่ได้แล้วพูดถึงอุปการะคุณนั้น ครูของลูกนั้นคือพ่อกับแม่นั้นเราทดแทนบุญคุณของครูคือพ่อกับแม่ไม่ได้ อุปมาเปรียบเปย เราเอาครูทั้งสองคือพ่อกับแม่นั่งบนบ่า ป้อนข้าวป้อนน้ำ ไม่ให้ลงจากบ่าเลย เวลาขี้เวลาเยี่ยว ก็ทำความสะอาดหรือกลืนกินหรือเอาลิ้นเลียทำความสะอาด นับประมาณชาติหรืออสงไขยไม่ได้ ก็ไม่สามารถทดแทนบุญคุณของครู คือพ่อกับแม่นี้ได้เลย นั่นบุญคุณที่เลิศที่ประเสริฐขนาดนั้น ครูผู้ที่สอง ครูผู้ที่สอนสั่งสั่งสอนวิชาความรู้ทางโลก ตามสมมุตินั้นๆแห่งประเทศชาตินั้นๆจากกอไก่ถึงฮอนุกฮูก สอนเริ่มต้น ที่เรียกว่าอนุบาล จากนั้นก็เข้าประถมมัธยมก็ว่ากันไปจนถึงขั้น ด็อกเตอร์ ได้รับปริญญา ครูนี้ เป็นครูที่พอที่จะทดแทนกันได้ เป็นครูที่ทดแทนกันได้ เพราะครูนี้ เปรียบลักษณะ เป็นผู้ที่ดูแลเรา มีเสื้อมีผ้าใส่ ไม่ใช่ครู คนแรกคือพ่อกับแม่ ครูนี้ พอทดแทนได้ ดูแลรักษากราบไหว้เทิดทูนก็พอที่จะทดแทนบุญคุณนี้ได้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้กราบไหว้ครูอาจารย์ เดี๋ยวหลังต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ผู้ที่บวชในพุทธศาสนานี่มีมาก จึงแต่งตั้งอุปัชฌายะขึ้นมา พระพุทธเจ้าจึงสอน ให้พวกเราชาวพุทธไหว้ อุปัชฌาย์ อาจารย์องค์นี้ด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีอุปัชฌายะ ก็ไม่สามารถที่จะมีพระเถรเณรชีได้ คือไม่มีไม่สามารถที่จะมีพระได้ เพราะพระต้องอาศัยอุปัชฌายะ ถ้าไม่มีอุปัชฌายะ ผู้นั้นก็ไม่สามารถเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ผู้นี้เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณที่สาม แห่งสมมุติของชาวพุทธ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้กราบไหว้พ่อแม่ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ การที่เรากราบไหว้พ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ให้ระลึกถึงอุปการะคุณแล้วเข้าไปทดแทน พอที่จะทดแทนได้ พ่อแม่เมื่อยังอยู่ เราก็เข้าไปทดแทนบุญคุณขององค์ท่านครูทั้งสองให้สมกับที่เรา ได้อาศัยครูทั้งสองเกิด พักพิงอาศัยตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา จนลอดช่องคลอดออกมา ครูทั้งสองก็ดูแลตั้งแต่โน้น จนถึงเติบใหญ่ พอรู้เรื่อง ครูคนที่สอง ผู้ที่แนะนำวิชาความรู้ทางโลก ก็มาบอกมาสอนต่อไป พูดถึงครูคนแรกไง คือพ่อกับแม่ เป็นครูผู้ที่ไม่สามารถทดแทนบุญคุณได้เลย ส่วนครูคนที่สอง และครูคนที่สามคืออุปัชฌายะอาจารย์ ในพุทธศาสนานี้พอที่จะทดแทนบุญคุณได้ ทำไมจึงแยกแยะอย่างนั้น ทำไมจึงว่าสามารถที่จะทดแทนบุญคุณได้ เพราะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างจอมโจรองคุลิมาน ถ้าเกิดว่า ไปเจอครูที่ไม่ดีล่ะ นั่นแหละตัวอย่างบอกเหตุอย่างชัดแจ้งเลยว่าต้องเป็นในลักษณะนั้น ครูนี้จึงเป็นครูไม่ถาวรเหมือนกับครูคนแรกคือพ่อกับแม่ หากแม้นครูคนที่สอง หรือครูคนที่สามเป็นผู้ที่สั่งสอนสอนสั่ง ให้รู้จักวิชาความรู้เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับตัวของเรามากเรียกว่าอุปการะคุณมากก็ตาม แต่ก็สามารถที่จะทดแทนบุญคุณได้ ยก ครูผู้ที่เหนือครูทั้งสาม คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่เป็นครูที่เหนือครูทั้งสาม ครูคนแรกคือพ่อกับแม่ ครูคนที่สอง คือครูผู้ที่สั่งสอนสอนสั่งให้เรารู้จักวิชาความรู้ทางโลกแห่งสมมุติประเทศชาตินั้นๆครูคนที่สามคืออุปัชฌายะ แห่งพุทธศาสนา ที่พุทธเจ้าแต่งตั้งให้เป็นอุปัชฌายะบวชให้ลูกหลานต่อมา แต่พระพุทธเจ้าเป็นครูที่เหนือครู หรือจะเรียกว่าเป็นครูเอกของไตรโลกธาตุก็ถูก ครูผู้นี้ เป็นครูที่เหนือครู หากแม้นอาศัยครูคนแรกคือพ่อกับแม่ก็ตาม แต่พระองค์ก็เป็นครูที่เหนือครู เหนือครูแบบไหน เหนือครูสามารถที่จะสั่งสอนพ่อแม่ให้รู้จักสิ่งที่ถูกต้องดีงาม คือสอนครู คนแรกคือพ่อกับแม่ ให้รู้จักบุญบาป สิ่งไหนควรและไม่ควรให้รู้จัก สถานะที่เลิศที่สุด คือเมืองพระนิพพาน ครูผู้แรกพ่อแม่ไม่รู้เรื่องเลย บุญบาป รู้ก็รู้แบบลมๆแรงๆตามปฏิปทาแห่งศาสดาอื่น แต่พระพุทธเจ้าเป็นครูเอกของไตรโลกธาตุจริง เมื่อเวลาพระองค์สามารถเป็นครูของตัวเองได้แล้วค้นพบเปิดประตูเมืองพระนิพพานได้แล้ว ค้นพบพระสัทธรรม สถานที่ที่ไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายได้แล้วจึงมาสอนพ่อกับแม่ ครู อันดับหนึ่ง ครูของวัฏฏะคือพ่อกับแม่ สอนให้พ่อกับแม่รู้จักบุญรู้จักบาปที่แท้ รู้จักการอยู่ แบบปกติ ที่แท้แล้วการไปแบบปกติที่แท้ สอนถึงที่สุด แห่งการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดคือเมืองพระนิพพาน จึงเรียกว่าเป็นครูที่เหนือครู ครูผู้ที่หนึ่งครูผู้ที่สองครูผู้ที่สาม จึงเปรียบไม่ได้เลยกับครูเอกของไตรโลกธาตุคือพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสามารถสอนครู อันดับหนึ่งคือพ่อกับแม่ได้ พ่อกับแม่ต้องกราบ พระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า พ่อกับแม่ ก็จะไม่รู้จัก สถานที่ที่มีความสุขตลอดอนันตกาล ตอนนี้ พ่อกับแม่ ครูผู้แรกนี่ ต้องกราบ ครูผู้ที่เหนือครูคือพระพุทธเจ้า มีความรู้สึกซาบซึ้งว่า ครูนี้เหนือ ไตรโลกธาตุจริง ครูนี้มีความเมตตาเหนือทุกสิ่งทุกอย่างในไตรโลกธาตุจริง ครูนี้มีความเมตตาสูงยิ่งประมาณไม่ได้จริง จึงสามารถโปรดพ่อกับแม่ได้ งั้นครูผู้นี้จึงเป็นครูที่เหนือครูคือพระพุทธเจ้า ที่พ่อพูดถึงครูทั้งสาม และครูผู้ที่เหนือครูทั้งสามเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันครู แห่งสมมุติโลกทางโลกเรียกว่าวันครูแห่งประเทศไทย คณะครู ผู้ที่ มีสติกำลังปัญญาที่เหนือหมู่ ครูผู้นี้ ก็จะปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง ครูผู้ที่สองอีกเป็นครูผู้ที่มีความรู้สึกนึกคิดปานกลาง ก็จะปฏิบัติแบบปานกลาง ครูผู้ที่สามเป็นครูที่อยู่ปกติ คือไม่มีสติกำลังปัญญาเท่ากับครูผู้แรกและครูผู้ที่สอง ก็จะอยู่แบบทางโลกเหมือนดังที่เห็น วันครู วันนี้ครูหน้า จะแสดงตนให้เป็นครูแท้ พระพุทธเจ้าเป็นครูแท้เป็นครูเอกของไตรโลกธาตุ ครูครูผู้ที่แรก ครูอันดับหนึ่ง ก็คือพ่อกับแม่ ครูอันดับสองก็คือครูผู้ที่สอนสั่งวิชาความรู้ ครูอันดับสามก็คืออุปัชฌายะอาจารย์ วันนี้เป็นวันครูครูทั้งสาม ครูอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม สมควรยิ่งที่จะแสดง ให้ชาวโลกทราบว่าเราเป็นครูแท้ ครูแท้ พ่อแม่ปฏิบัติกับลูกแบบไหน แสดงให้ลูกเห็น ลูกจึงจะเอาแบบอย่างที่ดีของครูเอกอันดับหนึ่งคือพ่อกับแม่มาใช้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ครูผู้สอนเอ่อครูผู้ที่สอง คือผู้ที่สอนสั่งความรู้สั่งสอนความรู้ทางโลกตั้งแต่กอไก่ถึงอนกฮูก หรือวิชาความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนจนนักเรียนมีวิชาความรู้แล้วนำวิชาความรู้นั้นออกมาปฏิบัติในทางโลก ครูผู้นี้สมควรยิ่ง ที่จะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นครูแท้ ปฏิบัติแบบนี้เพื่อสอนลูกสอนหลานสอนลูกศิษย์ลูกหาให้รู้จักกาลเทศะรู้จักว่านี่คือครูแท้เป็นอย่างนี้ ครูที่สามคืออุปัชฌายะอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ถือว่าเป็นวันครูสมควรยิ่งที่จะแสดงถึงมรรคถึงผล แสดงธรรมในเรื่องมรรคเรื่องผล เรื่องเมืองปณิพาน ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาชักจูงปลุกใจ ให้เขากระตือรือร้น ให้พระหรืออุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นชาวพุทธเราก็ตือรือร้นในการสร้างคุณงามความดี กระตือรือร้นในทางมรรคทางผล สมควรยิ่งที่จะประกาศให้ สัตว์โลกทราบว่าเราเป็นครูแท้จริง และเราก็ครองธรรมชั้นนั้นด้วย เรียกว่าครูแท้ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันครู ถ้าทำได้เหมือนที่พ่อหลวงปู่ได้ปรารภธรรม โลกมนุษย์จะสว่างไสว ไม่ได้ยกถึงครูเอกในไตรโลกธาตุเพราะนั้นเลิศประเสริฐแล้ว พระองค์สอนพวกเราเลิศประเสริฐแล้วไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรอีก แสดงแล้วเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดสง่างามสมภูมิแห่งศาสดาเอกครูเอกของไตรโลกธาตุ หลักคำสอนยังอยู่คงเส้นคงวาเราก็นำมาเพื่อปฏิบัติสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พระองค์ไม่จำเป็นต้องมาสั่งสอนสอนเราอีกด้วยเหตุว่าพ่อสอนลูกดีแล้วครูสอนลูกดีแล้ว แต่ที่พ่อพูดพ่อยกครูที่หนึ่งครูที่สองครูที่สามว่าวันนี้เป็นวันครู สมควรยิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราคือครูพ่อแม่ที่สมบูรณ์บริบูรณ์สอนสั่งสั่งสอนลูกให้รู้จักกาลเทศะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ครูที่สองครูที่สอนวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกัน สมควรยิ่งที่จะแสดงให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นว่าเราเป็นครูแท้ อากับกิริยา คำพูดคำจาแสดงให้เขาเห็น ไม่ใช่ว่าวันครู พากันไปเมาเหล้า ย้ำเปแสดงกิริยาท่าทางที่เลวทราม นั้นหากไม่ใช่วิสัยของครูแท้ ประชายะอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน วันนี้สมควรยิ่งที่จะแสดงให้สัตว์โลก ชาวพุทธเราได้รู้ว่านี่คือครูแท้ พ่อแม่เราครูเอกของไตรโลกธาตุได้สอนแล้ว เราก็นำหลักการสอนของพ่อแม่ครูเรามาเพื่อปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างนี้อย่างนี้ จึงนำหลักคำสอนของพ่อเราที่เป็นครูเอกของไตรโลกธาตุมาสั่งสอนสอนสั่งต่อไป ถ้าทำได้อย่างนี้ พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรือง คนในประเทศชาติจะมีสติกำลังปัญญา มีสถานะที่ดีมั่นคงทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือชาวไหนก็ตาม พระพุทธเจ้าบัญญัติเป็นกลางๆแห่งศาสนา ศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดี ไม่ได้สอนให้เป็นเป็นคนเลวนี่ เมื่อพวกเธอประพฤติปฏิบัติตามศาสดาของพวกเธอนำหลักคำสอนของศาสดาของพวกเธอมาประพฤติปฏิบัติก็ดีแล้วนั่น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลัทธิมานับถือเราตถาคตก็ได้ ให้ตั้งใจเพื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสดาเธอก็ดีแล้วละ จึงเห็นว่า ครู เป็นผู้ดี ไม่ใช่ว่าครู เป็นผู้เลว อย่างนั้นวันนี้เป็นวันครูไงพ่อจึงเทศเรื่องครูให้ฟัง ถ้าพวกเราฟังแล้วก็นำไปพินิจพิจารณาไตร่ตรองดูสมควรไหม เดี๋ยวนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่ เคยกินเหล้าเมาสุราเคยหยำเปมาเคยแสดงกิริยาท่าทางไม่ดีคำพูดคำจาไม่ไพเราะสนอหูแสดงใหม่เป็นครูที่ดีของลูก ครูคนที่สองก็เช่นเดียวกัน และครูคนที่สามก็เช่นเดียวกันถ้าทำได้เหมือนที่พ่อพูดให้ฟังเทศให้ฟัง ลูกเอ้ย โลกนี้น่าอยู่ ไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศไหน โลกน่าอยู่ เป็นโลกแห่งความสุข เป็นโลกแห่งความสุข สุขนี้พูดได้ยาก เพราะโลกนี้รู้จักกาลเทศะ บาปอกุศล ก็ค่อยร่วงไปร่วงไปร่วงไป บุญกุศล เข้ามาแทนที่ จิตใจอิ่มเอิบเอิบอิ่มด้วยบุญด้วยกุศล กิริยาท่าทางสง่างามสมภูมิแห่งมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตาม โลกนี้ จะน่าอยู่กว่านี้มาก ถ้าทำได้เหมือนที่หลวงปู่พูดให้ฟัง โลกนี้จะน่าอยู่ แล้วครูนี้ ครูที่หนึ่งครูที่สองครูที่สาม และครูเอกของไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า จะอยู่ในจิตในใจของพวกเรา ชาวโลก ไม่ได้เลือกว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนทั่วโลก หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่จะก้องในใจของสัตว์โลกทั่วโลก สัตว์โลก จะเข้มงวดกวดขันตัวเอง สัตว์โลกจะพินิจพิจารณาท่องเท มีสติกำลังปัญญาก่อนที่จะทำอะไรลงไป โลกจึงน่าอยู่ไงมลพิษภายนอกก็ไม่มีมลพิษภายในก็ไม่มีมลพิษที่ออกมาด้วยการแสดงกิริยาท่าทางและคำพูดก็ไม่มี โลกจึงขาด จากมลพิษโลกจึงน่าอยู่ไงลูกเมื่อโลกน่าอยู่ ไม่ว่าประเทศไหน มองหน้ากันอย่างสนิท อยู่ด้วยกันอย่างสนิทใจ เพราะถือว่าเป็นญาติกันตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเป็นญาติกันทั้งหมด ในโลกมนุษย์ นอกโลกหรือไตรโลกธาตุเราเป็นญาติกันนี่ลูก พระพุทธเจ้าว่าเราเกิดจากเชื้อเดียวคือพรหมผู้สร้างโลกทั้งหมด การปฏิสนธิ ตั้งแต่โน้นตั้งแต่ กลุ่มพรหมที่มาสร้างโลกครั้งแรก เราเกิดจากพ่อแม่เดียวกัน แล้วเราจะทะเลาะเบาะแว้งกันทำไม ครูเอกของไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น เมื่อเราเข้าใจเรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าและเข้าใจเรื่องครู หนึ่งครูผู้ที่หนึ่งครูผู้ที่สองครูผู้ที่สาม เราก็ตั้งใจเพื่อปฏิบัติที่ลูกนั้น เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ สัตว์โลกให้กับโลกนี้ โลกจะสว่างไสวน่าอยู่ทั้งปัจจุบันและอนาคตพ่อขออนุโมทนาลูกสาธุ พ่อมาอยู่ที่นี่ไง